สวัสดีครับแม่นุ่นครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่นุ่นมาทำอะไรครับเนี่ยแต่งตัวสวย
วันนี้แม่นุ่นนะคะจะมารำแก้บนนะคะ ที่แม่นุ่นบนไว้และแม่นุ่นประสบผลสำเร็จแล้วนะคะ หลาย ๆ เรื่องค่ะ
โดยเฉพาะเรื่อง
โดยเฉพาะเรื่องทำ YouTube นะคะแม่นุ่นผ่านแล้วนะคะ
เปิดสร้างรายได้ก็ผ่านแล้ว
ค่ะ
วันนี้ก็จะ
ค่ะ วันนี้จะมารำนะคะรำแก้บน
ครับ ครับ
นางรำแม่นุ่นมาแล้วนะคะนางรำของกลุ่มบ้านนายอนะคะ
นี่ครับนางรำครับ พี่ชาญชัยอำนวยความสะดวกด้วยนะครับ พี่ชาญชัย
อะไรพี่
อำนวยความสะดวกเรื่องการจราจรด้วยนะครับ
อ๋อได้ได้ได้
<laughs> นางรำเยอะวันนี้เป็นการรำแก้บนที่ใหญ่ที่สุดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นางรำก็กำลังจัดแถวนะครับ เตรียมที่จะรำนะครับ นี่ครับ อันนี้ก่อนที่จะรำนะครับ เป็นการรำแก้บนที่แบบ คนเยอะที่สุดนะครับ ที่เคยมีมาที่ ลานแม่โสระพีเนี่ยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นการรำที่ คนเยอะมากครับ นี่ครับ
คนละฝั่ง
ตอนนี้กลุ่มนางรำของบ้านนายอนะคะ
นี่ครับก็คือเจ้าภาพนางรำครับ นี่เป็นการรำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่บ้านกกอกนะครับ
ที่เคยมีมาเลยครับนี่